สวัสดีครับวันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ผลิตภัณฑ์ของ GPM ครับ GPM ก็เป็นบริษัทของฮ่องกงนะครับ ก็หลักๆที่เห็นมาเนี่ยตัว GPM เนี่ย ผลิต วัสดุ ของแต่งของรถเนี่ยตั้งแต่ Accel ตั้งแต่นานเป็น10 ปีมาแล้วนะครับก็เป็นอลูนะครับ แล้วก็ GPM เนี่ยก็จะมี ชอบทำตัวอลูเนี่ยเป็นแบบหลากหลายสีเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบเล่นรถแล้วใส่อะไรแต่งที่มีสีหลากหลายเนี่ยสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าที่โดดเด่นก็คือ GPM เนี่ยชอบทำ อะไรอลูแล้วก็ทำสีสวยๆนะครับออกมานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว อะไรเป็นอลูเหมือนกันนะครับวัสดุอลู สำหรับตัว Honcho ตัวนี้นะครับ Accel Honcho นี่ก็เป็นรถสเกลรุ่นแรกๆเลยนะครับ ของ Accel นะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็ยังมียี่ห้อน้อยนะครับที่ทำรถสเกลนะครับ Accel ก็เป็น1อันนะครับ อันดับแรก แรกๆก็น่าจะเป็น Tamiya แล้วก็มา RC4 แล้วก็มา Accel นะครับ แต่ว่า Accel เนี่ยมันก็จะเหมือนนะครับเพราะว่าก็จะทำ ทุกอย่างเนี่ย คล้ายๆรถจริงนะครับซึ่ง ตัว อะไหล่ที่มากับรถ Accel ตัว Honcho เนี่ย SCX11 เนี่ย ก็ จะเป็นพลาสติกหมดเลยครับซึ่งตัวดูตัวนี้ดูตัวลิงก์ที่เอาไว้เลี้ยวนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นพลาสติกนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบว่าที่มันยืดหยุ่นได้นะครับทำให้แบบเวลาเลี้ยวติดหินติดดินติดอะไรเนี่ยบางทีแบบล้อข้างนี้เลี้ยวแต่ว่าข้างมันไม่ดันให้อีกข้างเลี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็ อยากจะเพิ่มสมรรถนะของรถนะครับก็ตัวนี้เลยครับ GPM นะครับอันนี้เนี่ยมีมาอะไรมาให้บ้างนะก็จะมีตัว C-Hub Upright นะครับแล้วก็ตัว ลิงก์สำหรับเลี้ยวนะครับ C-Hub ก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้เรียก C-Hub นะครับ นี่ Upright ก็คือตัวที่เป็นแขนเนี่ยยึดซึ่งมาเอามายึดติดกับตัวลิงก์หน้านี้นะครับ ซึ่ง GPM ก็ทำมาทั้ง3ชิ้นนะครับคืออันนี้1อันแล้วก็ Upright 1คู่นะครับแล้วก็ตัว C-Hub นะครับ อีก1คู่นะครับ ก็ทำมาแทนสำหรับท่านที่เล่นของเก่าไปนานๆอาจจะเสียนะครับ แล้วก็หรือว่า มันอาจจะไม่ค่อยเลี้ยวเนี่ย เพราะว่าตัวลิงก์หน้าเนี่ยมันก็จะ เป็นพลาสติกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นนี่ได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวอลูมิเนียมเนี่ยGPM ใช้อลูมิเนียมเกรด 6061 นะครับ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ของผลิตภัณฑ์เขานะครับ ก็ใส่ได้เป๊ะเลยนะครับ มีน็อตมาให้ด้วยนะครับ ตัวลิงก์เลี้ยวลิงก์ที่จะ จากตัวลิงก์นี้ไป servo ก็เป็นอลูมีมาให้ทั้งหมดเลยนะครับน็อตก็มี น็อต C ครับน็อต upright ทุกอย่างมีมาให้หมดนะครับ อันนี้รหัสของเขาก็คือ SCX019021 นะครับ ราคา 1590 นะครับ GPM นะครับ ก็สำหรับท่านที่ อยากจะอัพอะไหล่นะครับของตัว Honcho นี้นะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ Honcho นี้ก็ ทนทานนะครับเนี่ยก็ เล่นได้นานเพราะถ้าเกิดเราเล่นรถสเกล เล่นช้าๆแบบสวยๆเนี่ยโอ้ก็ทนครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดครับ ชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ เว็บไซต์เรานะครับ ก็ชื่อ RC Scale Thailand มันก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ เป็นแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เวลาจะสั่งของนะในเว็บสั่งไม่ได้นะครับต้องทักไลน์มาครับไลน์ก็ HD Alien นะครับ หรือว่าทักมาในเพจก็ เพจก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ แต่ว่า สำหรับท่านที่ถนัดไลน์นะครับผมก็ถนัดไลน์เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ส่งรูปไปให้พูดคุยกันต่อในไลน์หรือว่าในแชท ในเพจ Facebook ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ